จบลงอีกหนึ่งงานเหมาครับพี่น้อง อ้าวผ่านผ่านครับงานนี้นายนาครับเองครับผู้เพิ่นหาการหางานน้องสายทั้ง เขตบ้านป่าบ้านดงนะครับผม เดี๋ยวนี้ปลาหลายในจักน้อยครับ มั่งให้หน้าปลูกยางครับหน้าบ่ได้เขาหน้าโคกหน้าสูง ต่อให้ยางต่อเก่านะครับ เพิ่นมีโครงการสิปลูกต่อลงมาอีก มันบ่มีเขาพี่น้องเอ้ย เอาสร้างเรียบเฮาก็ลงมากินน้ำมันหันนี่ เจ้าดีขนาดครับ มือใหม่เผาเดียว เคยครับสองเผามาครับเผาเดียวกะ มี มีการ เปิดเปิด <laughs> เล็กน้อยสองอย่างแรกพี่น้อง สีรถ ล่างออกเสร็จออกคือเป็นตะเมิงพี่น้องพี่น้องไฟติดทุกจุดนะครับ กะเฮาก็เอามาลงงานได้งานนี่แหละครับงาน สอง เฮาก็ได้สองงานนะครับก็มีผู้มาถามว่าสิขายบ่ ผมก็จักสิว่าจะได้พี่น้อง แต่ว่าก็คิดในไว้เพื่อไว้ในใจหนึ่งก็ถ้าได้ราคาก็ขายดอกครับเพราะว่าพ่อมาม่าก็ สาวกลางๆนะครับก็มาเฮ็ดเบิดประมาณหมื่นนี่นะครับ หมื่นหาสองหมื่นนะครับหมื่นกว่าบาทเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนน้ำมัน แล้วก็กองนะครับผม แล้วก็มีการเช็คปั๊มเช็คไฟนะครับตั้งไฟใหม่ให้สร้างขึ้นมาเฮ็ดให้ผมก็บ่เก่งรถฟอร์ดนะพี่น้อง อันนี้ก็ฟังทางนี้ก็เหลือต้นใหม่ประมาณหนึ่ง สองต้นใหญ่บ่ลงครับสามสี่ต้นครับแล้วก็ รวบขั้นหน้าลงแล้วก็เอาเลยนะครับต้นใหม่ที่เอาลงครับ ว่าในมาส่วงบ่ายครับ อันนี้ก็ให้นายนะเพิ่นยกล่องไฟทั้งเฮ็ดแล้วนะครับไฟทั้งนี้ก็ เอากกใหม่แล้วไปเบิดแล้ว นี่ครับให้ง่ายนะเพิ่นยกล่องปลูกยางนะครับเพิ่นยกไว้ซื้อๆนะพี่น้อง หน้าฝนเพิ่นยังสิปลูกนะครับเพราะว่า ให้รถใหญ่ลงหางสามหางสี่ไว้เพื่อมันเป็นคู่สูงครับยามฝนมันก็จะเอารถน้อยมาไถอีกทีนึงนบขึ้นขึ้นอีกทีนึงนะครับ เพื่อกันหึมนะครับผม นะครับบ่ได้รวบได้ยังหรอกพี่น้องแค่มางขั้นหน้าลงแล้วก็กกใหม่ออกครับงานนี้เมาหมื่นสาม มาก็มาเครือกมือพี่น้องก็ว่านี่เก็บงานอยู่แถวนี้แล้ว ก็เลยมาต่อให้เพิ่นครับมันก็บ่ได้เอาก็มามื้อนี้อีก มื้อนี้อ่านไว้ว่าสิจบ บ่ายโมงบ่ายสองก็ มาสวยอีกครับมื้อนี้ มื้อเช้านี้ สร้างเรียบเพิ่นหนาวครับเทิงผมก็เอากองไปออกนำเสียเวลานิดจักหน่อย มาเขางานมื้อนี้ก็สามสี่โมงครับก็ พอดีพองามยามหนาวพี่น้อง นี่นะครับมักงานรถไถใหญ่หม่องมันบ่ได้เกี่ยวได้คอได้ฝ่าวคือรถเกี่ยวรถอัดเฟืองนะครับ บอกกันนะบอกเกี่ยวคำยามคืนพี่น้อง อ่อนเด้อลูกเสา เอ้า ส้มสร้างเรียบเจ้า เจ้าฟอร์ดมั้งครับคุณปูที่ยังมีลมหายใจ ก็คอยเซ็กคอยปรับไปนะครับให้เขาไม่เขามือ ตอนนี้ขวนเอียงกับปรับไปแน่แล้วนะครับ คอยเห็นพอดีพองามเมื่อวานนี่จูนปั๊มแก้โหดครับมันอยากกินน้ำมันแล้วก็ขวนอยากหลายนะครับ โอ้เห็นทอเขาออกไปเพื่อนนะลูกพี่ แตกวะเด้อ โอ้เสียเขาหลายบาทอยู่นี่ เหลือละใส่อะไรตรงนี้ ยิ้ม ไม่ดูหน่อยได้เสียดายพี่น้องเอ้ย อ๋อไงกุบถีบใครแต่ล่มมันเมื่อทั้งผลว่าไงใช่ผู้ครับพี่น้องเลย ผู้เป็นยกดองก็ได้ แต่ว่าเหือนเท่านี้รับเต็มเต็มครับตัวหลัง <laughs> ขอโทษขออภัยหลายครับเฮ็ดจังไดน้องพี่น้องมันไงมันลม ห่วยมันสิ โดนได้ทุกพี่คือแต่งตัวโดนแต่ว่าได้ทายง่ายเด้นี่ อ๋อ ธรรมดานะครับลิเกก่อนสิรำลง แต่งตัวซะก่อน นี่ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะครับมาก็เปลี่ยนหลังคาแหน่แล้วก็ เปลี่ยนปั๊ม เอ ซี ครับแล้วก็น้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองโซล่านะครับกรองให้ เพื่อ เกิดอายุการใช้งานนะครับ กองเปียกเอาออกมาล้างพี่น้องเบิ่งส่งนี่สิบ่ได้ล้างว่ามันแต่เฮ็ดงานมาเคยล้างบ่ครับเจ้าของเก่าเพิ่น เพิ่นจิ้มลงไหมตัวนี้นะครับ เสียงท่อน่ะจะว่าเป็นท่อเดิมนะครับมันดังบ่ค่อยม่วนปานของไอ้หนุ่มเวียดแดงนะครับ แต่ว่าเครื่องก็ถือว่าผ่านอยู่นะพี่น้องมันบ่มีอายครับ เอา ต้องแนวนี่นะ แล้วก็สายพานพัดลมนะครับได้เปลี่ยนใหม่ เหลือหัวสีดหัวหนึ่งพี่น้องมันอยากมีน้ำมันโซล่าซึมนะครับจังว่ามันอยากเดิน หอบจังหน่อยครับว่า ให้เคลียร์งานไปนำ กะว่างานบางก็จังสิถอดไปเฮ็ดนะครับ ครับสไตล์เผาเดียว ขวดจักหน่อยครับย่ามถอย ครับรถคันนี้หางสามบ่มีก็เลย เฮ็ดยากจักหน่อยพี่น้องหางแถมมาก็ ไถหยังบ่ได้ดอกแนวนี้ <laughs> ใครแต่บ่มีโอ้ใครใครก็บ่มีครับเว้าผิด มีเงินก็ถ้าแม่น วาสนาเราได้อยู่นำกันมีเงินก็จะซื้อกระจังหน้าใส่ใหม่ครับกับกองเปียก กองเปียกตัวเก่าก็ มันอยากผุอยากพังแน่นะครับกองเปียกมานำเขา สภาพซ้ำนี่พอฟังบ่พี่น้อง ซื้อยี่สิบกลางๆนะครับ เตรียมพร้อมโอน หลายคนก็ว่าใส่ท่อเหลท่อไทเทนะครับผมว่าแห้งใส่แน่แห้งดังมวนครับรถฟอร์ด มันดังแสบๆนะครับมันดังมวนบ่เอกลักษณ์เลยนะครับ ผมมักเสียงแบบไอ้หนุ่มเบ็ดแดงนะก็เสียงคล้ายๆรถคันนี้นะครับแต่ว่าให้มัน ให้มันขว้างกว่านี้นะครับมันสิเป็นสไตล์ที่ผมมักแห้งมาแต่น้อยเท่าใหญ่นะครับ บ่ให้มันดังป้อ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 งนะพี่น้องให้มันดังแบบขว้างๆคือรถไอ้หนุ่มเบ็ดแดงนะครับเอาง่ายๆซะ เอาง่ายๆก็คือคันนี้ตอนสร้างเรียบเหยียบแห้งๆนะครับ มันจะดังพ่วงแบบเป็นเสน่ห์เลยครับสำหรับรถฟอร์ดเผาเดียว นี่นี่นี่แบบนี้พี่น้อง แต่ว่าผมบ่มักได้เสียงเดินเบามันครับท่อไปนี่ ท่อคันเป็นเดินเบาก็ดังคล้ายๆท่อเลท่อไทเทธรรมดาพี่น้องเพราะว่า ข้างในมันก็บ่มีหยังนะครับผมเจาะออกเบิดละ หลังคาก็เปลี่ยนใหม่ สามพันแปดร้อย บาทครับ ส่วนกองแห่งโอ้กองแก้วข้อกองแก้วผม เอาอะไรตัวเก่าสมัยรถหกสองเหมือนครับมาใส่มัน เหลืออยู่บ้านพอดีกันคักครับ ก็ได้ใส่ เพราะว่าตัวมาน้ำรถน่ะก็จักเพิ่นเฮ็ดแนวนั้นพี่น้องเสื่อมมา ก็ ก็ขายตามสภาพคือว่าล่ะครับ ต้องให้หนุ่มเวทแดงลองมึงคือว่าหนูพี่น้อง ช่วงนี้หนุ่มเวทแดงเพิ่นก็ยากงานเพิ่นนะครับโทรหาเฒ่าแก่เพิ่นอยู่ ก็พอได้ถามอ้ายถามชายว่านำล่ะเฒ่าแก่หนุ่มเวทแดงนะพี่น้องยามรถเป็นนั่นเป็นนี่พอได้ถามเพิ่นนำครับ แนวเพิ่นเซียนฟอร์ดเก่าครับ เล่นรถฟอร์ดมาแต่สมัยผม เป็นเด็กน้อยผมพี่น้อง พอเพิ่นก็เรียนมาแต่สมัยผมทันได้เกิดผมว่าจัก มันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวงานเดี๋ยวหนุ่มเบสแดงมาลองอยู่ว่าซั่น เป็นจังไหนมันจูบมันเจ้าดีบ่ เดี๋ยวส้มกันแท้ครับ อ่า เอาพิษทานี่ถอยยากกันพี่น้องเว้าเดียว เออ เก็บมันห่างซะก่อน คนเคยครับของเผาคู่บตานะพี่น้องคันเร่งมันก็ได้แตะบ่แห้งนะครับมันแตะค่อย เอาหลายคนก็ถามมาว่ารถคันนี้สู้คูโบต้าได้บ่นะครับผมก็บ่อยากเอามาเปรียบเทียบพี่น้องคนปูก็คือขึ้นปูครับ ก็ซ้ำโทรศัพท์ปุ่มกดกับสัมผัสเนาะพี่น้อง แต่ว่าการเฮ็ดงานก็ ถามว่าเฮ็ดนำกันได้มันก็ไปกันได้นะครับอ่าก็ต้องใช้ฝีมือในจักหน่อยครับขับเผาเดียว อาจารย์มันก็บ่คันผู้บ่ชำนาญบ่เก่งมันก็งานบ่ค่อยออกปานใดนะครับ ถามให้สู้สองเผามันก็สู้สองเผาบ่ได้แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันก็ ปุ่มดินหลายกว่ารถน้อยหาเทื่อพุ่นนะครับ ขนาดว่าเผาเดียวนะ แต่สองเผาของฟอร์ดนี่ก็ เห็นแต่เสี้ยนเขาหวานบ่ค่อยทนนะครับกากบาทแตกดูแห้งๆพี่น้องรถสองเผาฟอร์ด รถฟอร์ดนี่เป็นรถที่แรงบิดสูงนะครับ แล้วก็การเหยียบก็ แตะคันเร่งนี่มันต้องเหยียบหลายกว่ารถคูโบต้าเนี่ยนะครับผม อ่าเป็นเผาเดียวนะพี่น้อง เอาให้ความคิดผมหรอกครับมาผมกับครับทั้งสองคันลองด้วยกันมัน คือคูโบต้าคันแตะน้อยเดียวมันก็มาตามตีนตามเร่งนะครับ แต่ฟอร์ดเนี่ยคันเขาแตะน้อยเดียวมันบ่มาตามนะครับมันต้องเหยียบมาจักเครื่องหมดครับ มันเหยียบไม่ค่อยสิมันยองๆแงกๆมัน มันบ่ได้ใจนะครับมันบ่ได้อรรถรสของรถคนขับฟอร์ด มันต้องปาดปาดปืดปาดนะครับของแก้ว คือหนุ่มเวทแดงอะพี่น้อง จะเป็นตะเมืองเนาะ นี่ก็บ่ทันว่าให้กันนะครับเพราะว่าสร้างเรียบเพิ่นก็หัดใหม่คือกันเพิ่นก็บ่เคยขับรถฟอร์ดมาก่อนนะครับ ส่วนมากก็ขับแต่คูโบต้าหน่อยครับ เก้าหาเฮานะครับ เรียนกันขึ้นกันลง รถฟอร์ดเป็นเทื่อแรกของเพิ่นคือกันนะครับที่มาขึ้นแต่ว่าขับเล่นกับไอ้หนุ่มเวทแดงก็เขาบ่ไปนับหรอกครับเพราะว่าเขาแค่ลองเล่นๆหัวๆนะครับบ่ได้มาเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็น เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้อง มันหลายนาทีนะครับมันสิยืดยาวไปนะสวัสดีครับ